สวัสดีค่ะ มาพ้อกันกับช่องยายมงอีกแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายมงสิมาตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งกับต้มบักหอยค่ะ นี่คือวัตถุดิบที่ยายมงสิเฮ็ดค่ะ นี่คือบักหุ่งยำสะฝานเป็นตอนเรียบร้อย พร้อมที่สิตำได้เลยค่ะ นี่คือบักเขือเทศ บักกอก บักนาว บักพริกค่ะ ตำบักหุ่งก็สิมีเส้นเล็กนำค่ะ เส้นเล็กลวก กินกับตำบักหุ่ง เม็ดผักกระถิน กินกับต้มบักหอยนำค่ะ ยายมงก็แช่บักหอยไว้แล้วค่ะ ต่อไปก็สิไปล้างบักหอยต้มไว้ค่ะ เดี๋ยวจั่งกลับขึ้นมาตำบักหุ่งใหม่ค่ะพี่น้อง ไปล้างบักหอยต้มกันก่อนค่ะ นี่จ้าพี่น้อง บักหอย บักหอยยายมงแช่น้ำไว้แล้ว 2 คืนค่ะ สิมาต้มกินกับตำบักหุ่งค่ะ ก็สิล้างน้ำ สิล้างน้ำออกทีละหลายแหละค่ะพี่น้อง ล้างจนหน่วยบักหอยเกลี้ยงค่ะ จั่งค่อยสิเอาไปต้ม หอยก็ต้มสุกแล้วค่ะ ต้มใส่ผักอีตู่ ใส่ตะไคร้ ใส่เกลือค่ะ ยายมงก็สิปิดหม้อได้เลย ต้มบักหอยก็สุกแล้วค่ะ ต่อไปยายมงก็สิมาตำบักหุ่งเลย ลงมือตำบักหุ่งเลยค่ะพี่น้อง พริกดิบค่ะ พริกดิบกับพริกแห้ง ตำรวมกันเลย กระเทียมกีบหนึ่งค่ะ เทลงไปเลยค่ะ กรอกลงไปเลย ตามด้วยบักนาวค่ะ น้ำปลาร้าลงไปเลยค่ะ น้ำปลาค่ะ ผงชูรส น้ำตาลเล็กน้อยค่ะ ยั่วๆเข้ากันเลยจ้ะพี่น้อง เส้นบักหุ่งลงไปเลยค่ะ ซิมรสเบิ่งค่ะพี่น้อง น้ำปลาอีกหน่อยค่ะ ปลาแดกปลาร้าอีกนิดนึงค่ะ เม็ดกระถินลงโรยลงไปเลยค่ะ แซ่บสุดยอดแล้วพี่น้อง แซ่บสุดยอดแล้วมาเด้อแซ่บๆนำยายมงยามใกล้สิเที่ยงเด้อค่ะ ตำบักหุ่งต้มหอยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ แซ่บๆนำกันยามใกล้สิเที่ยงค่ะ ตำบักหุ่งแล้วแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อจ้า แล้วแล้วจ้า ตำบักหุ่งแซ่บๆกับต้มบักหอยค่ะพี่น้อง ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว มีผักบุ้งกินกับ ยอดผักขาค่ะ ผักกระถิน ยอดผักกระถินอ่อน ลวกเส้นเล็กค่ะพี่น้อง ต้มบักหอยแซ่บๆ ตำบักหุ่งเผ็ดๆค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ยายมงก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ค่ะ สบายดีสุผู้สุคนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ